นาราเครปกะเทยค่ะเล่าสิทธิของผู้ต้องขังหลากหลายทางเพศน่าสลดถูกคุกคามขณะติดคุกซ้ำวืดถูกปล่อยตัวคืนสู่อิสรภาพหลังศาลให้ประกันตัวชั่วคราวค่ะแต่ถูกสภ.บ้านโป่งอายัดตัวต่อจากกรณีที่เมื่อคืนนี้นะคะเวลาประมาณ 21 นาฬิกาค่ะของวันที่ 31 กรกฎาคมศาลอาญามีคำสั่งให้ประกันตัวชั่วคราวนะคะนายอนิวัติประทุมถิ่นหรือว่านาราเครปกะเทยค่ะอายุ 23 ปีเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะผู้ต้องหาคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนกรณีฉ้อโกงกล่องสุ่มทองนะคะที่มีผู้เสียหาย 5 คนค่ะมูลค่าเกือบ 1 ล้านบาทนะคะวืดถูกปล่อยประกันตัวคืนสู่อิสรภาพค่ะหลังศาลให้ประกันตัวชั่วคราวแต่ว่าถูกสภ.บ้านโป่งนะคะอายัดตัวต่อค่ะข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะขณะที่เมื่อคืนนี้มีกลุ่มของญาติแล้วก็เพื่อนของนาราจำนวนหนึ่งค่ะมารอรับอยู่ที่หน้าเรือนจำแต่ต้องพบกับความผิดหวังนะคะเนื่องจากตำรวจสน.ประชาชื่นได้เดินทางมารับตัวนาราถึงหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเพื่ออายัดตัวนะคะส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีดำเนินคดีในข้อหาพรบคอมดำเนินคดีต่อนะคะในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ค่ะส่งฟ้องศาลในวันนี้ขณะที่ทางเพจศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะได้เปิดเผยเรื่องราวของนาราเคปกระเทยค่ะซึ่งเป็นบทความนะคะรวมบันทึกเยี่ยม5ผู้ต้องขังคดีม.112 ทนายความเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังและผู้ถูกคุมตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพหนึ่งในนั้นคือนาราเคปกระเทยค่ะที่ได้พูดถึงสิทธิของผู้ต้องขังหลากหลายทางเพศเล่าสลดค่ะขณะติดคุกเธอถูกคุกคามทางเพศโดยข้อมูลจากเพจศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะระบุเอาไว้ว่าวันที่ 17 กรกฎาคมครั้งแรกในรอบ 3 เดือนที่ทนายและนาราได้พบตัวกันจริงๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทนายเข้าเยี่ยมผ่านวิดีโอนารายังคงร่างเล็กสีหน้าเพลียๆผมยาวขึ้นจนสามารถมัดจุกเล็กๆข้างหน้าได้ทนายยังสังเกตเห็นหน้าอกของนารายังไม่ได้สวมใส่เสื้อชั้นในและนั่นทำให้ตอนที่เดินออกมาพบกับทนายต้องห่อไหล่ยิ่งกว่าเดิมเมื่อเห็นข่าวที่ถูกเผยแพร่เกี่ยวกับนาราที่ถูกปฏิบัติแบบนี้ขณะที่โลกภายนอกเรื่องสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วแต่ว่าสิทธิ LGBTQ+ ในคุกอยู่ที่ไหนเธอมีแววตาตื่นเต้นชมว่ารูปที่เลือกสวยมากๆนารายืนยันจากบทความว่าสาวประเภท2โดยเฉพาะคนที่ทำนมมาแล้วก็เหมือนกับผู้หญิงผู้ต้องขังหญิงยังใส่ได้ถ้าไม่เอามาแจกก็เอามาขายก็ได้จะสั่งซื้อแต่กลับไม่มีเลยผู้ชายเนี่ยยังได้ใส่กางเกงในเลยแล้วก็ยกทรงเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องประดับด้วยมันก็เป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็นเครื่องดูแลหน้าอกด้วยเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่อยากให้นมหย่อนคล้อยที่สำคัญนมปลอมมาเป็นซิลิโคนมันต้องมียกทรงเพื่อประคองไม่ให้ซิลิโคนพลิกหรือว่าแตกซึ่งหากซิลิโคนแตกที่เรือนจำจะจัดการยังไงและอีกเรื่องเลยเวลาที่เธอไม่ได้ใส่ยกทรงมันจะมีผู้ชายที่เดินเข้ามาจับไม่ใช่ทุกคนจะตระหนักเรื่องสิทธิเอาเป็นว่าในแดนมี600คนบางทีเราเดินเดินอยู่ก็มีคนมองบางคนก็เดินเข้ามาจับบางคนเห็นหัวนมเราก็บอกว่าหัวนมเราดำซึ่งเป็นเรื่องที่เราอับอายมากนารานะคะได้เล่าว่าในช่วงนี้ค่ะป่วยๆเพลียๆเหมือนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยร่างกายแย่เป็นลมพิษยังดีที่คนในแดนหายาแก้แพ้มาให้กินแล้วนิ้วเท้าเนี่ยยังอักเสบมีหนองออกมาเพราะว่าน่าจะเป็นจากกรรไกรตัดเล็บไม่สะอาดทำให้เกิดแผลอักเสบนาราลุกขึ้นแล้วก็ถอยหลังออกไป ยกเท้าให้ดู เธอบอกขอโทษที่ต้องยกเท้าให้ดู ซึ่งแผลนะคะก็เป็นอย่างที่เธอบอกค่ะ ก่อนจะสังเกตเห็นท่าทางของนารานะคะ ดูป่วยค่ะ แล้วก็ดูอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด ทนายได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มThumbRightนะคะที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผู้ต้องขังคดี 112 นะคะ นาราค่ะแจ้งว่ารายชื่อของผู้ที่เข้าเยี่ยมของเธอเนี่ยเต็มแล้ว แต่ก็อยากจะให้ทางกลุ่มนะคะ เข้ามาพูดคุยค่ะ และนารานะคะ อยากจะให้คนค่ะเขียนจดหมายมาพูดคุยด้วย เธอค่ะอยากฟังเรื่องราวข้างนอก จะเรื่องไหนก็ได้นะคะ เธอไม่อยากให้คนลืมเธอ ต่อมา 26 กรกฎาคมค่ะ หลังจากที่กล่าวทักทายกันเล็กน้อยนะคะ นาราแจ้งว่าแม่ค่ะได้เข้ามาเยี่ยมนะคะ แม่ก็เป็นห่วงค่ะ แต่นาราเนี่ยบอกไปแล้วว่ามีทนายด้านสิทธิมนุษยชนช่วยคดี 112 อยู่ เมื่อถามเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะคะ และอาการอักเสบที่เท้าค่ะ นารานะคะ บอกว่าดีขึ้นมากค่ะ แล้วก็ได้มีการไปพบคุณหมอแล้ว หมอให้ยาแก้อักเสบกับยาฆ่าเชื้อมากินนะคะ หมอนัดล้างแผลทุกเช้า ช่วงนี้ใจเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าใกล้ตัดสินค่ะ กังวลเรื่องของคดีส่วนตัวนะคะ แล้วก็คดี 112 ก็กังวลด้วย ผู้คุมก็คงเห็นนะคะว่าเราเนี่ยดูไม่สงบเขาก็อนุญาตให้ขึ้นไปนอนกับเพื่อนกระเทย ปกติเราจะนอนห้องผู้ช่วยงานในวันที่ 31 นี้ เราหวังว่าจะได้ออกไปเห็นข้างนอกบ้าง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ชมนาราเคปกระเทยนะคะ ได้ส่งจดหมายจากเรือนจำค่ะ โดนสั่งฟ้องม.112 เพิ่มอีก1คดี พ่วงกับพรบคอมนะคะ เหตุเพราะว่าโพสต์ใน Facebook ปี 2563 ค่ะ เมื่อวันที่ 18 มีนาคมนะคะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของนารานะคะ ที่เขียนจดหมายจากเรือนจำแจ้งว่า เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาตนเองถูกสั่งฟ้องคดีม.112 อีกครั้งเป็นคดีที่ 2 พร้อมกับข้อหาพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 เบื้องต้นทราบว่าเป็นเหตุมาจากโพสต์ Facebook เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2563 ก่อนหน้านี้นาราเคยถูกฟ้องคดีม.112 จากการถ่ายภาพคลิปโฆษณา Lazada 5.5 ร่วมกับหนูรัตน์แล้วก็มัมดิว เมื่อปี 2565 คดีของหนูรัตน์และมัมนะคะถูกแยกออกเป็นอีกคดีหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ซึ่งต่อมาในวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2566 ศาลอาญาได้พิพากษายกฟ้อง โดยชี้ว่าการแสดงบทบาทสมมุติยังไม่เข้าองค์ประกอบม.112 โดยนารานะคะถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในคดีส่วนตัวค่ะ มาตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมปีที่แล้วจนถึงเมื่อวานนี้ และต้องเผชิญกับการถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุผลที่มีความหลากหลายทางเพศหลายประการ กระทั่งล่าสุดนะคะเรื่องราวของนาราค่ะก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบแม้ว่าศาลค่ะจะปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ทันได้ลิ้มรสชาติของอิสรภาพนะคะ เธอก็โดนอายัดตัวดำเนินคดีต่อค่ะเรียกได้ว่าออกปุ๊บก็โดนต่อปั๊บเลยทันที ทั้งนี้นะคะ เรื่องของการถูกดำเนินคดีต่อค่ะ ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนเรื่องของการถูกคุกคามทางเพศก็นับได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจจริง ๆ ค่ะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ